ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิค <coughs> วันนี้เราดูการทำงาน วันนี้เรามาดูการตัดผมชายในสไตล์วินเทจนะครับนะครับวันนี้นะครับทรงผมที่เรามานำเสนอนะครับก็คืออากง อากงวินเทจนะครับเป็นการตัดเป็นการเรียนรู้เป็นการเอาแนวของแฟชั่นนะครับ สวยเก๋เท่ในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับมาเล่ากล่าวนะครับมาบอกมาเอาการทำงานมาเอาลักษณะของการตัดผมในเรียบง่ายหรือสไตล์ เค ที โอ Academy ครับจุดแรกนะครับเป็นการเริ่มลักษณะของการวาง point วางลายวางแนว วางกรอบวางลักษณะของทรง โดยการเก็บลักษณะโซนของซีกด้านจร โดยการสร้างองศาการวางลายวางแนว วางกรอบลักษณะของกลึงของการไล่ fade หรือการไล่ลักษณะทรงนะครับให้ดูบางให้ดูคมให้ดูแหลมให้ดูลักษณะของทรงออกมาได้สวยงาม เสร็จแล้วนะครับผมมาเก็บในโซนของซีกด้านหลัง ซีกด้านหลังในที่นี้ความหมายของผมก็คือการใช้ clipper หรือใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับค่อยๆดิว หรือค่อยๆเจาะหรือค่อยๆเหลานะครับหรือค่อยๆไล่ทรงออกมา เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้มีความ smooth มีความกลมกลืน หรือมีความสวยงามในสไตล์นะครับอากงวินเทจครับครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตดิสพักดี หรือ เค ที โอ Academy นะครับเอาเทคนิคเอาการตัดผมเอาความรู้ในลักษณะของการเรียนรู้ของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับมาเผื่อแผ่มาแชร์นะครับมาแบ่งปันมาเล่าสู่นะครับในการเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของ basic หรือพื้นฐานนะครับหรือเป็นการตัดแบบบ้านๆนะครับในสไตล์ เค ที โอ เรานะครับก่อนอื่นนะครับก็ลักษณะของการวาง point วางลายวางแนว หรือวางจุดลักษณะของทรงให้อยู่ลักษณะของกึ่งของด้านหน้า หรือเก็บลักษณะของการไล่ fade หรือการเก็บลักษณะของโซนของซี่ของการเก็บเก็บลักษณะของผมขาว หรือลักษณะของการไล่ fade ให้ออกมาในเรียบนะครับหรือขาวนวลกลืนนะครับเป็นสไตล์ เค ที โอ Academy เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บ point เก็บลายเก็บแนวเก็บโซนของซีกด้านหลัง โดยการใช้องศาโดยการใช้สากโดยการวางลายวางแนวในโซนของซีซี่ของด้านหลัง <coughs> โดยการลักษณะของตั้งฉากในหลักลักษณะของปลายหูหรือด้านหลังนะครับ โดยการเก็บลักษณะกึ่งกลางของศีรษะนะครับ หรือการเก็บขอบ เก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้มีความเนียนนวลออกมาได้สวยงามครับ อันนี้ต้องทีต้องยอมนะครับแต่ละท่านนะครับความชอบนะครับมีความแตกต่างกัน บางคนก็ชอบในกึ่งของลักษณะของสั้นๆ เพื่อให้การดูแลหรือการสระลักษณะของการดูแลได้ง่ายนะครับ บางคนก็ให้มีเนื้อผมหน่อยในลักษณะของกึ่งลักษณะของรองทรง หรือให้มีลายมีแนวมีขอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงาม แต่เคสนี้นะครับนาอากงแกบอกว่าขอสั้นนิดนึง แต่ขอให้มีทรงหน่อยนะครับนาจึงมีที่มาที่ไปของการตัดในสไตล์นะครับอากงวินเทจนะครับครับเราเรียนรู้นะครับเราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราใฝ่หา แล้วเราเอาหลักการนะครับการทำงานในกึ่งของ เค ที โอ นะครับหลักการหรือการตัดง่ายๆนิดเดียวนะครับ เพียงท่านมี clipper นะครับหรือเป็นปัตเตอร์เลียนนะครับนะอาจจะมี สายและไร้สายก็แล้วแต่ท่านนะครับที่ชอบนะครับหรือหาซื้อหรือนำพาหรือมีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถจะใช้อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ใช้ได้นะครับ จุดแรกก็คือการกดให้แนบนะครับ แล้วก็ใช้ปลายนะครับของ clipper หรือการไล่หรือการไล่ fade ออกไปนะครับ จากจุดหนึ่งนะครับเหมือนกับเราวาง step ไว้นะครับทีละหนึ่งนิ้วทีละหนึ่งนิ้วทีละนิ้วนิ้วนิ้วแรกนะครับก็ค่อยกดนะครับ นิ้วที่สองก็ค่อยเหินนะครับ นิ้วที่สามก็เหินสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเหินฟ้า หรือการเก็บขอบเก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามครับนะพอเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเก็บโซนของซีกด้านหลัง อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกว่านะครับ มุมชาฉากองศาลายแนวแล้ว body ลักษณะของทรงแต่ละท่านเนี่ยมีความแตกต่างกัน และความต้องการก็อย่างที่เกริ่นแล้วครับว่ามีความแตกต่างกัน บางคนต้องการให้มีเนื้อผม เราอาจจะเหลือ crown area back part โครงสร้างสีละลายแนวให้มันมีเนื้อผมไม่มีสร้างของความสมดุลหรือความตุย แต่บางคนก็ต้องการในลักษณะกึ่งของ fade อย่างที่บอกขาวนวลกลืน หรือให้ขาวไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นการดูแลหรือเป็นการสะหรือการเก็บลักษณะของทรงเพื่อรักษาในทรงรูปแบบของง่าย เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้หวีรองรองในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเชื่อมต่อเชื่อมต่อในจุดนี้ก็คือการเก็บลักษณะโซนของซีกด้านบนนะครับ ที่เขามีลักษณะเนื้อผมอยู่นะครับ ส่วนซีกด้านล่างที่เราไถออกมาใน fade หรือขาวแล้วนะครับ เราก็มาสร้างความสมดุล หรือสร้างความกลมกลืนออกมาให้ดูและสวยงามครับ อันนี้เป็นเป็นนะครับเป็นการตัดเป็นการเอาความรู้และเป็นการเอาเทคนิคของการนำพาของเกตุคานามี่นะครับ ที่ผมได้บอกกล่าวแล้วครับที่ผมมาเล่าและที่ผมเอาหลักการของการทำงานในสไตล์เนี่ยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ แล้วก็มาให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามานะครับ มารับชมมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าการตัดผมในกึ่งของผมชายเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจเพียงเราเข้าใจหลักแล้วครับ เพียงเราเข้าใจการทำงาน เพียงเราถ้าเข้าใจนะครับ รูปลักษณ์ของทรงนะครับ อาจจะสั้นยาวนะครับ หนาบางยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บขอบขอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือโซนของซีกด้านข้างที่เราถ่ายไว้กับโซนของซีกด้านบน เรามาสร้างความสมดุลหรือเขาเรียกว่าความกลมกลืนดีกว่านะครับ ให้มันมีความ smooth มีความกลมกลืน หรือความสลวยความสวยงามตามรูปแบบ หรือตามโครงสร้าง จากด้านข้างนะครับ จากขอบของด้านบน หรือจากโซนของซีกด้านนะครับ ด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลยครับจุดหลักนะครับก็คือการใช้หวีนะครับ อาจจะใช้หนาบางก็ขึ้นอยู่ตามสถานภาพนะครับ ว่าเราต้องการตรงไหนหนาหรือตรงไหนไหนบางนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาไล่ขอบของทรงเพื่อให้มีความกลมกลืน สุดท้ายนะครับ เราก็มาใช้เป็น laser cut หรือเป็น scissor cut ก็โดยการใช้กรรไกรโดยการ trim โดยการแต่งโดยการเก็บลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงของของเขาเนี่ยออกมาได้มีกึ่งของความเป็นวินเทจหรือเป็นลักษณะของอากงวินเทจให้มันมีความถึงความสวยงามในรูปลักษณ์ของแบบของทรง หรือเป็นการดีไซน์ หรือเป็นการที่เราเน้นลักษณะของการตัดในลักษณะของ เค ทู Academy ครับช่วงพริบตาเดียวนะครับทรงและรูปแบบออกมานี่เหนือความจินตนาการนะครับเห็นบอกแล้วนะครับนะทรงผมชายนะครับไม่ยากนะครับกินง่ายๆนะครับ บางทีเราเข้าใจหลักแล้ว เรานึกว่าโอ้การตัดผมของผมแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่จริงๆการทำงานเนี่ยแค่ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยก็คือ finish ก็คือจบว่างั้นเถอะนะฮะก็คือไม่ยากอย่างที่เราคิด บางคนมือไวๆนะครับแค่ สองสาม นาทีเขาก็ตัดเสร็จแล้วนะครับนะแต่วันนี้นะครับผมต้องการที่จะเอาความรู้สอน ผมต้องการเอาความรู้เนี่ยเล่ากล่าวแล้วก็ผมต้องการเอาความรู้เนี่ยเผยแพร่ และผมต้องการเอาความรู้นี่แชร์ให้กับหลายๆ คนได้ดูถึงหลักการทำงานว่าวิธีการตัดทำการทำงานในการตัดผมสไตล์ของอากงวินเทจเนี่ยเราตัดลักษณะนั้นกันครับการทำงานเราอาจจะมีการ slowly หรือการตัดลักษณะของเรียบช้าในลายแนวของการที่ตัดทรงออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นการเอาเทคนิค สุดท้ายแล้วครับเรามาจบด้วยการนะครับคัดคัดในที่นี้ก็คือการตัดขนคิ้วนะครับ บางทีต้องยอมรับนะครับคิ้วกับผมเขาเนี่ยบางทีคิ้วยังยาวกว่านะครับงอนออกมาเหมือนกับขนตาเลยนะครับนี่เป็นคิ้วนะครับ ส่วนยาวออกมาเนี่ยเราสามารถจะ trim เล็มเก็บได้นะครับ อาจจะเป็นซีกซ้ายซีกขวาก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใช้เป็นหวีนะครับแล้วก็ค่อยลองให้บาง แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับ ดิวหรือเจาะหรือลักษณะไล่ของขอบลักษณะของของขอบของขนคิ้วเขาเพื่อมันมีความกลมกลืนกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็มาไล่อีกซีกหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้หวีกดให้แนบนะครับ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับ ค่อยๆดิวหรือค่อยๆเจาะนะครับ หรือค่อยๆนะครับ แต่งทรงออกมาเพื่อให้มันมีเหมือนกับเราตัดขนคิ้วนะครับ สมัยก่อนนะครับ อาจจะมีเป็นลักษณะของของเขาเรียกว่าคนที่เขาชอบไว้เคราไว้หนวดไว้ยาวเนี่ยเขาอาจจะใช้น้ำมันจับให้มันเป็นรูปโค้งงอนะครับ หรือมีความสวยงามครับ เช่นเดียวกับขนคิ้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเขาก็สามารถจะตกแต่งได้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นความของสวยงามของการที่เขาไว้หนวดไว้เคราแล้วก็ไว้คิ้วนะครับนะอันนี้เป็นเป็นหลักการต่างประเทศนะครับเขามีมีมีการประกวดนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมมาใช้กันกับใช้ใบมีดนะครับ กันนะครับกันในขอบลักษณะของขอบตาด้านล่าง ต้องยอมรับนะครับนะบางทีเขายาวมากกันไปเนี่ยมันจะทำให้ขนตาเขาเนี่ยมันเหมือนกระตกหรือตาตีนะครับนะการที่เรากันหรือยกขอบของด้านบน หรือขอบของด้านล่างเนี่ยการออกไปเนี่ยเพื่อเปิดนะครับเปิดให้มันเหมือนกับเปิดเนตรให้มีดวงตาที่มันมีความแจ่มใส หรือมีความสวยสว่างออกมาได้สวยงามครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มากันนะครับการในที่นี้ก็อย่างที่บอกครับจอนท้ายทอย แล้วก็ใบหน้านะครับ รูปแบบของลักษณะของทรงหรือหลังหูนะครับ จุดหลักนะครับที่สำคัญบางทีก็หลังหูนะครับ ช่วงที่เขาใส่แว่นเนี่ยขนแว่นเนี่ยจะไปกดลักษณะของของเส้นผมเนี่ยอาจจะไปฝังอยู่ลักษณะกึ่งของคล้ายๆ แบบหลังหูด้านบนนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยบางทีเราถ้าสายตาไม่ดีนะครับ บางทีก็หลงเหมือนกันนะครับว่าว่าไอ้แว่นที่เขามีน้ำหนักเนี่ยเขาสามารถไปกดลักษณะของเส้นผมออกมา ให้มันดูแนบได้ บางทีกลับไปแล้วนะครับต้องกลับมาใหม่อาจารย์ยังตัดไม่หมดเลย <laughs> อันนี้ต้องต้องยอมรับความจริงนะเพราะว่าเส้นผมเขาเล็ก ๆ แล้วบางทีไปใช้ขาแว่นที่มันหนักๆเนี่ยไปกดเข้านะครับแล้วมันก็จะจมตรงนั้นนะครับ อาจจะอาจจะอาจจะผิดพลาดอาจต้องยอมรับความจริงนะครับ อาจจะผิดพลาดนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาใช้ water spray หรือฉีดแล้วเป่าตัดแต่งของทรงก่อนนะครับ หรือเป่าลักษณะของเศษผมให้ทั่ว สีละให้ทั่วศีรษะเขานะครับ ก็ให้หลุดร่วงไปนะครับครับก็เป็นการทำงานนะครับ เป็นการเอาเทคนิค เป็นการเอาความรู้นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับที่เรามาเผยแพร่ที่เรามาแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับนะครับผมออสสมจิตนะครับหรือทางช่อง TikTok นะครับแอดออสเข้าไปนะครับทางช่อง TikTok นะครับท่านก็สามารถชื่นชมและดูได้นะครับทาง Facebook Live Everyday นะครับหรือทาง YouTube ที่เรามีการเผยแพร่ทางช่องอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมนะครับนะครับกำเนิดซาลอน หรืออาจารย์ออส ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก ครับ สี่ แปด ห้า แปด ครับเราพบกันเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ